ตัวทุกเม็ด
สองมาแตกแบงค์กูได้
ถ้าเล่นมุม
เหี้ย
เข้าไป
ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหน
มาแล้วเอาเขายิงนี่เหรอ เอาอันนั้นก่อน
แตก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 
ก็ตัวเดียวกันด้วยนะโอ้โหงงเลยทีเนี้ย ไอ้แก้ว
ยิงแต่ได้ปืนได้ปืนได้ปืน
เฮ้ยขึ้นมาแล้ว
ลงไปเก็บกระเป๋า
เอาดิเอาดิ ตายแน่ตายแน่ตายแน่
แตก
แตกแตกแตก
เฮ้ยสี่สี่สี่สามสาม
สาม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 ไอ้พวกมาแล้วไอ้พวกมาแล้ว
สามด้วยเต็มเลย
อ่ะระวัง
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน สาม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 สองตัว
เออกูว่าใช่เหมือนกัน
ตายจะตายอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเราปิดห้อง ตายมันจะตายปิดห้องปีอยู่
เนี่ยว่าใช่สับเลย
ไปหลัง
รอชั้นสี่ชั้นสี่ปะชั้นสี่ไปชั้นสี่ชั้นสี่พี่ไปอยู่ชั้นสี่
ตะไก่มันลงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ตัวขึ้นไปมีตัวขึ้นไปมีตัวขึ้นไปมีตัวขึ้นไป
ไม่เอาจริงเลยอ่ะ
ปิดปะ
ตามตาม
พี่รอแล้วรอไปแล้ว
มันจะวิ่งเข้ามาแดง
ตามให้
ไปแดงหลังตึกหลังตึกหลังตึกเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว นี่จะตายจะตาย
อ่ะไม่ตาย
เราปิดห้องเราปิดห้อง
มาได้กลางแตกกูได้กูได้จับเลย
พันเดียวพันเดียวพันนี้พัน
ดาวแบงค์ดาวแบงค์ดาวแบงค์อ่ะ
โอ้เยอะเยอะจะถอยถอยมาก่อนถอยมาก่อน
แตกแตกแตก โดนเหรอ ไอ้หน้ามึงเจ็บ หน้ามึงเจ็บ หน้ามึงเจ็บไอ้หน้ามึงเจ็บ
แล้วสี่เช็คสุดท้าย
แตกโอ้ยแตก
ดึงอ่ะเอาดิ
ไอ้เราโดนยิงฟรี
คนหล่อคนตึงโคตรอันตราย
เอาดิตัวเลยเอาตัวนี้
หล่อโคตรตึงโคตรอันตราย
ตัวนี้หลังก็ได้
โอ้หลังเข้า
หลังเข้าอีก
แตกโอ้ยแตก
เก็บดิ
คนหยุดวันดิ
ถ้ามันเข้ามาแล้วบอก
มาแล้วพี่
ใครเดี๋ยวผมไอ้วัดให้คานิกิคานิกิ วางนะ แตกแตกแตก เนี่ย เหนียวเวลา
ไม่ขายครับเลขครับ วัดดิตาย
เวลา
ไม่ตาย สองเดี๋ยวอ้อมให้
เฮ้ยเหี้ยกูมืดไอ้สัส
ก็เด็ก
เฮ้ยมัน
กระเพาะก็เต็ก
เฮ้ยกูว่า2,000แน่เลย
กระเพาะก็เต็ก
โอ้ลืมปิดห้องก่อนโทษโทษโทษกูว่า2,000กูว่า2,000เฮ้ยหลังเข้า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 
ก็2,000
คือ2,000ได้
ใช่ใช่2,000เอาไอ้สับปะล่ะหรือไง
1 2
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งล่อมาล่อมาล่อมาก่อนล่อมาก่อน
1 2
2 3แตก
อีโตอีโต 2,000
เองได้เคลียร์อะไร6 S
สัตว์เอ้ย
ไม่ใช่พี่อีโต2,000ไอกะเพราอ่ะ
กระเพรา2,000
โอ้ยแตก
มันมีเพื่อนแล้ววะ
ไม่แตก
80